สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เบิ่ง <laughs> เบิ่งย่ำมือแรง ความสารวนของไก่ <laughs> กระสร้างมันสวนสัตว์แบบเปิดของข่อย <laughs> ปะเด้ออันง้อหน่อยกับ ง้อหน่อยกับมายุงสิล่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อแพะมาเด้อไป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 เฮา มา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  กินเหยื่อกินเหยื่อห่านเอ้ย <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามาห่านเอ้ย ห่าน กินกินเหยื่อกินเหยื่อ มามามา เดินเรียงแถวกันดีดีห่านข่อยแม่ป้า <laughs> แต่หักแท้คุณห่านไปไปไปเร็วเร็วเร็วผู้ใดทราบผู้ใดกิน <laughs> เทิงไก่พันไข่ เทิง อ่ะเทิงห่าน อีแพ้หน่อยข่อยบ่ทันได้มาอยู่ สวนสัตว์แบบเปิด กระสร้างข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยมักจังซี่แหม ผู้ใดสิว่าก็ผู้ใดสิว่าก็สร้างแล้วพื้นที่ <laughs> พื้นที่มันปล่อยได้มันหลาย ก็เลยปล่อยมัน ปล่อยมันหากินยามมื้อแลงก็ เอาเงียมาให้มัน นี่ก็คือเป็นนั่น บะบางครั้งที่เฮา บ่มีเงินก็ได้ขายไก่นี่ล่ะ กิน ใส่ หรือว่าสิเป็น ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน อันเล็กๆน้อยๆดอกว่าพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ยเขาอยากกินพ่อแห้งแล้วโอ้ยตายตายตายโอ้ยใจขาดใจขาดซะเนาะใจขาดซะเนาะ ใจขาดซะเนาะ โอ้ยหน่อเฮือ คลังอาหาร คลังอาหารเดี๋ยว จัดระบบ ให้ไหม เอา มาเด้อมาเด้อบาทนี่เด้อ เอาตีกันละวันนี้ ไก่ ไก่อันลูกผสม พวกไก่ตีโอ้ยเอาตีกันพูดนะ นี่การชกมวยกันเดี๋ยวเด้ เอา กินไป กินไป ก็โยกสิละพี่น้องยังมือแรง อันอันเพิ่นบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่างเดียวเลี้ยงงัวก็เลี้ยงงัวอย่างเดียวก็สินั่งถ่าตั้งแต่ อันจูงงัวออกคอกจูงงัวเข้าคอกอยู่หั่นติเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดหลายอย่างที่เฮา อันพอเจียดเวลาได้ ข้อยก็เฮ็ดตามหลักสูตรเลย <laughs> ตามหลักสูตรเฮ็ดหลายอย่างแต่ว่าหลายอย่างนั่นก็คือเวลามันบ่ตรงกันดอกพี่น้องเฮาก็เลยเฮ็ดได้ ไก่ไข่นี่ ไก่ไข่นี่ถ้าบ่ให้หัวอาหาร อันอีหยังก็ ที่สำเร็จรูปก็บ่ไข่ข้อยก็บ่ได้คิดอะไรมากมายฮอดเวลาเฮาก็มาขุนแล้วมันก็ไข่ให้เฮากินอยู่ บ่ได้ถึงกับว่าเฮ็ด อันเอามาเฮ็ดขายเฮ็ดอันนี้ดอกพี่น้อง ถ้าอัน ถ้ามันบ่ไข่เฮา ก็เฮ็ดข้าวมันไก่ ตัวเนาะ <laughs> โอ้ยมาแล้วลูกหลาข่อยมาแล้วพุ่นน่ะ มามาเข้าคอกเลยลาเร็ว พุ่นน่ะ โอ้ยสวนสัตว์แบบเปิดข่อยอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> ข่อยเลี้ยงด้วยความสุขก็สร้างแม่มันข่อยข่อยถอนข่อยมักจังซี่ มันมีหยังกินน้ำเขาได้ลูกไปกินน้ำเขาเห็นหยังเจ้าของกินหญ้ามาแล้วไปเข้าคอกเร็วเร็ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อเข้าคอก แพะ เลี้ยงอยู่น้ำกันจังซี่แหละพี่น้อง ไปเข้าคอกก็ลูกไปไปไปเข้าคอกไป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 เข้าคอกเร็ว ไปไปเข้าคอกเข้าคอก ไปไปเข้าคอกเลยเลยเข้าคอกโอ้ยอุ้ยอ้ายเราย่ำได้สิ ท้องแตกเนาะอีหล่าเอ้ยไป เอาเอางัวเข้าคอก เอาแพะเข้าคอก ไก่แล้วแต่มันสิเข้าคอกบ่เข้า กินอิ่มแล้วก็เรื่องของมันไป ไปไปอุ้ยอ้ายขึ้นเร็วเร็ว ไปขึ้นขึ้นขึ้น เข้าคอกแล้วพี่น้อง ส่งแพะเข้าคอกแล้ว เอาปิดคอกแพะกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาเบิ่งดูเบิ่งดูขึ้นมาอีกแล้วพุ่นน่ะเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เขาหูเวลาเขาก็ขึ้นคอกเขา เอาซับนี่ล่ะจ้า